สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้ว ผมเปลี่ยนชื่อช่องว่า AKIN Channel นะฮะ จะได้อ่านง่ายนะ โอเค แล้ววันนี้ สิ้นเดือนก็ไม่ได้ลงคลิปเลยก็เลยมาลงวันนี้นะ เดือนเมษา แล้วก็ในช่วงสงกรานต์ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่า ผมอาจจะได้ไปทะเลเนาะ เรามาดูกันว่าแบบนี้เป็นไง แบบนี้นะฮะ มีชื่อว่าถ้าแปลไทยตรงๆก็ obby แต่คุณเป็น นั่นแหละครับ ไม่ใช่ครับ โอเค อันนี้เขาน่าจะให้เราฝึกเล่นก่อนนะ เฮ้ย มันกระโดดสองครั้งได้ โอเค นี่ก็ง่ายฮะ เราไปเล่นจริงกันเลยดีกว่า ไม่แน่ใจว่าถ้าเล่นผ่านตรงนี้มันจะมีอะไรให้ไหม แต่ขี้เกียจอะครับ <laughs> เรากิ้งไปเลย วี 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 อาจจะเล่นได้แป๊บเดียวเพราะว่าแบตใกล้หมดแล้ว <laughs> โอเค เราขึ้นมาตรงนี้ได้นะ โอเค เอา มาขึ้นมาให้เติมอะไรไม่รู้ น่าจะเผลอก็เดิน โดนมั้ง ชิปบล็อกไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะโน มีนะ อันนี้มีแต่คนญี่ปุ่นนะ น่าจะญี่ปุ่นนะ ถ้าให้เรา ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบ ญี่ปุ่นมากเลยนะ ทั้งอาหาร แล้วก็ รถด้วยนะฮะ ผมชอบรถ JDM มากเลย แล้วก็รถแต่งไทยก็ชอบนะครับ คืออะไรก็ได้ขอให้เป็นเรื่องรถนี่แหละครับ อันนี้อะไรอะ แมป แบบอื่นเหรอมั้ง <laughs> ไป ยูฮู ตอนนี้เขาบอกให้กระโดดนะ เอาตรงผมก็อ่านอังกฤษไม่ค่อยเป็นเหมือนกันแหละ ตรงนี้ไปได้ใช่ไหม เอ้ย ตรงนี้มันเป็นสามเหลี่ยม โอเค ไป จุ๊บ โอ้ โหทุกคน อีกไกลอะนะ โอ้ ผมเห็นเพื่อนตกลงมาเรื่อยๆเลย ตรงนั้นน่าจะยากนะ ดูดิ ตกลงมากันเต็มเลย ทุกคน ตกลงมากันเต็มเลย ไปครับ Easy ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็น ข้างล่างเป็นอะไรไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ ตรงนี้ต้องกระโดดโหเกือบตก ตัวนี้เหมือนจะกระโดดข้างบนได้มั้ง เฮ้ย เกือบตกทุกคน <coughs> Checkpoint ไป Let's go ตอนนี้อยู่ด่านที่19แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นสุดที่ด่านเท่าไหร่ อาจจะมีต่อ EP 2นะ ตรงนี้ยากหรือว่ากระโดดข้ามได้เลย หรือว่ามันต้องกระโดดข้ามกำแพงไหม อ๋อกระโดดข้ามกำแพงเลย นี่โอ้ตก <laughs> อ้าวไปผิดทางนี่ว่ะ จึ๊บ ผมไม่รู้เป็นไรนะแอปมัน ไม่สามารถเวลาผมโทรคุยกับเพื่อนนะฮะ ไมค์มันไม่ทำงานให้ครับคือมันจะตัดเสียง การอัดคลิปของผมไปเลยก็คือถ้าผม พูดอะไรมันก็จะไม่ได้ยินนะรวมถึงเพื่อนผมด้วยนะ น่าจะนะครับ ใช่ถ้าที่ผมลองอัดดูนะ คือผมโทรคุยกับเพื่อนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยตอนแรกก็กะว่าจะอัดคลิปก็ตอนแรกก็ลองเทสเสียงดูก่อน และทีนี้ ผมก็ลองเช็คคลิปดูมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับ มันได้ยินแต่เสียงในเกมนะครับ ซึ่ง นั่นก็ทำให้ผมเสียใจเป็นอย่างมากเลยฮะ เพราะว่าเอาตรงอ่ะก็ไม่ได้ ทำคลิปเล่นกับเพื่อน ก็ทำแค่คลิปเดียวเองเหรอมั้งฮะ แล้วมันก็ไม่มีเสียงเลยนะตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะ คือเอาตรงอ่ะตอนนั้นอ่ะ คือก็กะว่าจะทำเล่นๆเนาะและทีนี้ก็ไปดูคนอื่นเขามาก็อยากแบบมีผู้ติดตามบ้างอะไรเงี้ยเนาะ เราก็อยากทำไง เราก็เลยจะลองทำดู ก็จะทำไปเรื่อยๆ ส่วนไอ้เรื่องถ่าย วล็อกเนี่ยหรือการไปเที่ยวอะไรอย่างงี้นะครับ คือ ตอนนี้ ยังไม่พร้อมครับก็มีแค่มือถือนี่แหละครับ คือถ้าผมไปทะเลก็อาจจะอัดคลิปมาไว้ด้วยนะ ก็อาจจะถ่ายว่าแบบไปทะเลเป็นไงบ้างนะ ผมจะใช้มือถือนี่แหละครับถ่าย ผมไม่มีกล้องไมค์อะไรแบบนี้หรอก มัน หลักแสนนะครับคือผมก็ ไม่ค่อยมีตังค์คือไม่ใช่ว่ามีเลยนะครับก็มี พอมีกินนะครับ และทีนี้ เอาตรงอ่ะใจก็อยากทำวล็อกนะครับแต่ว่ามัน คืออุปกรณ์มันไม่พร้อมอะครับและทีนี้ ก็มีแค่มือถือก็อาจจะถ่ายได้นะผมว่า ไม่แน่ใจนะว่าจะถ่ายออกมาเป็นไงก็ต้องรอดูกันเหมือนเดิมครับอาจจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะ เพราะว่า ไม่มีกล้องแบบเขา เอ๊ะทำไมเพลงมันเปิดให้เองเลยเนี่ย ปิดเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่แน่ใจว่าถ้าผมเปิดเพลงในเนี้ยอ้าวมันจะติดลิขสิทธิ์ไหม <laughs> ถ้าติดลิขสิทธิ์นี่ว้าวุ่นเลยนะอ้าว อ้าวฮะ แล้ว checkpoint อะ ฮะ ข้ามตรงนั้นอะวัด checkpoint ปลอมเหรอนะ โอเคโอเคไป ชึบน่าจะ checkpoint ปลอมนะฮะตะกี้ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ โอเค checkpoint ตรงนี้ฮะ กระโดดไปเอ้ยเกือบตก ตรงนี้ไปเลยใช่ไหม จุดที่ผมเห็นเพื่อนเขาตกกันบ่อยมากเฮ้ย มันยากจริง ตรงนี้น่าจะยากจริงๆฮะ เอ๊ะหรือว่ามันเดี๋ยว ตรงนี้ไปได้ปะ มันมีอะไรพอเป็นไปได้บ้างฮะ นุง ไม่ได้นะ เขาใช้วิธีอะไรอ่ะ เงี้ยต้องวิ่งมาเร็วๆหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวลองย้อนกลับไป43นะ แล้วผมจะเร่งความเร็ว เอ้า ตกอีก โอ้ย ตก 43เร่งความเร็วโน มันต้องทำยังไงอะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยไหล <laughs> ถ้าคลิปหน้าผมอาจจะทำเป็นแมปประกอบรถนะ ที่เขากำลัง เล่นกันอยู่ตอนนี้นะ ก็ไม่แน่ใจนะฮะว่ามันจะบั๊กไหมเพราะว่าผมเล่นกับเพื่อนมาหลายรอบแล้วมันชอบบั๊กมากเลย โอ้ตรงนี้ติดฮะ แล้ว free skip หนึ่งนี่ skip นั่น แล้วทำไมมันไม่ checkpoint ให้อะทุกคน ผม เล่นไม่ได้แล้วนะทุกคนแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ฮะ ลูกศรบอกเหรอ เอ๊ะ โอ้ยกระโดด แล้วเราจะไปยังไงฮะ ตรงตามเส้นนี้ไปเหรอ ถ้ากด shift block มันจะเร็วขึ้นไหม แล้วผมก็ต้องกระโดดตรงนี้ เฮ้ย ถึงแล้วคน ทุกคนผมถึง เอ้า ถึงเฉยถึงแบบงงๆนะฮะ shift block เอาตรง shift block แบบนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยหรอก ตรงนู้นเหรอทางนั้นได้ไหม ไม่น่าได้นะทุกคน ต้องวิ่งฮะ ชวบ ได้อยู่ สุดจัด ไปฮะ ปุ๊บ เอาตรงถ้าเป็นไปได้ผมอาจจะแบบ ในอนาคตนะฮะ คือเอาตรงอ่ะตอนนี้ก็อยากทำคลิปเกม Forza Horizon นะฮะ ภาค 5 นะ แต่ว่า ผมมีแค่โทรศัพท์ฮะไม่มี PC นะ ไม่หรือว่าไม่มีคอมพิวเตอร์นั่นเองนะ คือเอาตรงตอนนี้คือก็อยากได้ทั้งมือถือใหม่แล้วก็อยากได้ทั้งคอมเลยนะไม่รู้ทำไมนะแต่มันอยากได้มากเลย ตรงไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อีกอย่างนะฮะทุกคนเคยเห็นคลิป ต่างชาติหรือคนไทยเรานี่แหละนะ คือส่วนมากผมก็จะดูใน Facebook เป็นต่างชาติเนาะ คือเขา อะไรนะเขาเรียกว่าพวงมาลัยจอยไหม <laughs> ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันแล้วมันก็จะมีเกียร์เบรกมืออะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็แบบ เบาะอะไรเงี้ย คือผมอยากได้นะ ซึ่ง มันต้องแพงมากแน่ๆเลยอะแล้วเล่นยิ่งเล่นกับทีวีมันต้องซื้อ PS5 ด้วยค่ะถึงจะซื้อเกมได้อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะว่าต้องซื้อ PS5 ด้วยไหมหรือว่าไม่จำเป็นนะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันแหละ ก็ต้องไปหาข้อมูลเอานะ แต่ตอนนี้ขี้เกียจหา เพราะว่ายังไม่มีตังค์ฮะ <laughs> ยังไม่มีตังค์แล้วจะซื้อยังไงนี่โอ้ยตรงนี้แคบครับทุกคน ไป let's go ตัวนี้กระโดดข้ามอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยกล้องไปเลย โอเค เอาตัวกระโดดแบบนี้ยากมากเลยนะแต่ถ้าผมเล่นออบบี้ แบบนี้ก็ ผมถนัดอยู่เลยนะแต่ถ้ามันเป็นก้อนเงี้ยแล้วมัน กิ้งไปกิ้งมามันก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะฮะ อันตรงผม จริงๆก็อยากลงคลิปสิ้นเดือนนะแต่ว่าช่วงนี้ Roblox มันน่าเบื่อนะ เอาตรงไหนตอนนี้ผมเบื่อ Roblox มาก คือไม่ใช่ว่าจะไม่เล่นแล้วนะคือแบบมันไม่ค่อยมี map อะไร น่าสนใจให้เล่น ถ้าเล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้ยินอีกนะฮะมันก็เป็นประเด็นตรงนี้นะฮะ ส่วนไทโรซิ่งก็เล่นไม่ได้ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยว ต้องรอดูว่าไทโรซิ่งจะเล่นได้อยู่ไหมนะฮะ นี่เรานอกเรื่องมาไกลแล้วขนาดไหนเนี่ย โอ้นอกเรื่องมาโคตรไกลฮะ ไอ้ skip free skip เนี่ยที่มันมีหนึ่งอันนะผมจะเก็บไว้ยามจำเป็นนะ โอ้ย อะไรเนี่ย จึ๊บ อีกไกลไหมนะฮะ ก็น่าจะมีสัก100ด่านมั้งถ้าให้ผมเดา แล้วคนในเซิร์ฟมีแค่4คนนะฮะรวมผมนะ โอ้โหคนน้อยจริงๆนะฮะเซิร์ฟนี้แล้วประเด็นก็คือมีแต่คนญี่ปุ่นนะ โอ้โหคนไทยนี่เหงาเลยนะ เนาะ เกมนี้มันอาจจะเป็นเกมญี่ปุ่นก็ได้ใครจะไปรู้นะ แล้วมันมาทำเป็น อันเนี้ย ไม่แน่ใจนะว่าคนญี่ปุ่นทำหรือเปล่านะ เห็นคนญี่ปุ่นเขามาเล่นเนี่ย น่าจะใช่ญี่ปุ่นแล้วเนาะ คือที่ญี่ปุ่นเขาจะมีคาเฟ่อุนจิเนาะ ที่นั่นนะ อะไรอะ spin ฟรีเหรอ จะได้อะไร เฮ้ย ผมได้ gravity coil หรือเปล่ามันเรียกงั้นไหม gravity spring หรือเปล่า gravity coil นะ ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะ โอ้ย โอ้ยกระโดดสูงเกินตายเลย save ไว้ให้ด้วยนะโคตรดี เอา มันมีเขตกั้นไว้อยู่อะโอ้ยยังไม่ต้องใช้ตัวนี้ดีกว่า เอ๊ะ คือแล้วประเด็นก็คือจะเอามาไว้ทำไมฮะ ในทางที่ว่าเราก็กระโดดสูงก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ติดอีกนะ ตาย อือหือ แต่ก็ โอ้ย อึ๊บโอเค ฮึบ วิ ฮึบโอ้โห ดูตรงนี้สิครับโอ้ยตกฮะ ตอนนี้คนในเซิร์ฟเริ่มเพิ่มเข้ามานะ จึ๊บ ปึ๊บจึ๊บปึ๊ม ผมน่าจะกระโดดไปตรงนั้นดิ ลองสปริงคุย เฮ้ยกระโดดได้เว้ย นี่เรากระโดดข้ามไปเลย เอาละ สปริงคอยอะไรเนี่ย gravity ฮะ ขอโทษนะ เดี๋ยวผมขอปิดอันนี้ก่อน ใช่ ถ้าทุกคน ถ้าบางแบบผมจะเปิดใช้ไอ้นี่นะ แต่อันนี้ ผมลืมเปิดอะ ถ้าเปิดตอนนี้ก็ไม่น่าทันฮะ ไปกันต่อฮะ โอ้ กระโดดสูงฮะ ผมกระโดดสูง กระโดดสูง เฮ้ ไว้ปล่อยกัน เอาแล้ว ของผมหายไปไหนอ่ะ เอา มาติดอยู่กับตัวผมแล้วครับ กราวิตี้คอยมาติดอยู่กับตัวผมแล้วทุกคน ช่วยผมด้วย ผมโกงฮะตอนนี้ ผมลอง reset ตัวดิ อ๋อมันหมดเวลาแล้ว มันให้ใช้จำกัดนะ โอ้โห อึ๊บ โอ้ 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 ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าผมจะไปเอาลิงก์ map มาจากไหนนะ คือเอาตรงผมก็อยาก เอาลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนะ แต่ว่าแบบ ผมไม่รู้นะฮะว่ามันไปเอาจากไหน skip เลยแล้วกัน ขี้เกียจ ปิด ไม่รู้นะฮะว่าจะไปเอามาจากไหน เดี๋ยวก็ลองหาดูนะ เดี๋ยวผมจะลองพยายามหาดูนะ อาจจะอยู่ใน เดี๋ยวผมหาดูแล้วกันนะทุกคน ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยว จะลองหาดู แต่ถ้าไม่มีก็ ไม่รู้จะพูดยังไง งั้นถ้าไม่มีลิงก์เดี๋ยวผมจะเขียนชื่อแบบไว้ให้ ละกัน อันนี้คืออะไร โอ้ ลาวาฮะ คล้ายๆนะลาวา แบตเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย 9 เล่นได้อยู่ฮะ ไม่ skip เลยดีกว่า อันนี้น่าจะยากเกินไปสำหรับผม โอเค ผมว่า part แรก พักไว้แค่นี้ก่อนแล้วฮะ พักไว้ที่ 85 นะฮะ ด่านที่ 85 นะ งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อน ดูแบตหมดนะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่น map อะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอไลค์เยอะๆนะ <laughs> คือลงคลิปแทบทุกวัน ลงคลิปเนี่ย บางคลิปคือไม่มีไลค์เลยนะ คนโคตรน้อยอ่ะ แล้วก็คอมเมนต์ก็ไม่มีคนเมนต์เลยนะ แล้วก็ ส่วนผู้ติดตามเนี่ย ใน TikTok อะคือเยอะมากเลยนะ แต่ทำไมใน YouTube มันน้อยนะ <laughs> อันนี้ผมสงสัยมากมันอาจจะเป็นที่ว่ามันหาดูยากด้วยมั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะ มันหาแบบช่องยากหรือเปล่าเนาะเพราะมันไม่ได้โผล่มาง่ายๆไง มันสุ่มเนาะ TikTok ก็สุ่มนะ แล้วทำไมคนติดตามเยอะกว่า อันนี้ผมก็งงนะ มีคนเข้าตามผมอีก โอเค งั้นคลิปนี้พักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ปิดคลิป